เทสก่อนส่งครับ ใช้งานได้ปกติครับ เดี๋ยวรีบแพ็คจัดส่งให้ครับ สภาพนี่ใหม่มากครับ นี่ครับ เงาวิ้งเลย เจ้าของซื้อมือหนึ่งมาครับ แทบไม่ค่อยได้ใช้งาน ก็ถือว่าได้ไปราคาถูกมาก นี่ครับ ของที่เหลือก็อยู่ในกล่องนี้ พวกคู่มือและใบต่างๆครับ โอเคครับ มาด่วนๆเลยวันนี้ เดี๋ยวรีบจัดส่งให้ครับ ขอบคุณครับ